เมื่อเช้านี้มีน้องๆคนไหนทันรับทรงผมสีดำบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปพี่แป้งหน่อย ซึ่งของชิ้นต่อไปนะคะน้องๆเขาจะมาแจกกิฟต์ฮาโลวีนแบบนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆ และเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งน้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเขาแจกวันไหนเวลากี่โมงเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่ง map ที่เขาจะมาแจกนะคะน้องๆนั่นก็คือ map map นี้นั่นเองน้องๆคนไหนที่อายุบัญชี Roblox ไม่ถึงนะคะ ไม่สามารถเข้าได้นั่นเอง ไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องตกใจด้วยนะคะทุกคนเพราะของชิ้นนี้มันยังไม่มาตอนนี้ค่ะทุกคน พี่แป้งเพียงแค่มา spoil บอกน้องๆเท่านั้นว่าจะมีของชิ้นต่อไปคือชิ้นนี้มาค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมาแจกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตุลาของบ้านเรานะคะน้องๆมันเขียนว่า หนึ่ง วันแล้วต่ออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ในเวลาตีสามเหมือนเดิม ซึ่งน้องๆคนไหนที่อยากได้ของชิ้นนี้นะคะ รอดูคลิปพี่แป้งได้เลย แต่ตื่นมาทำเองก็ได้นะคะ ในเวลาตีสามของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาจ้า